بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกลมหายใจที่เรายังมีอยู่นะครับเพราะนี่คือเนียมัตบารักัตที่เราทุกคนนั้นต่างได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั่วหน้ากันนะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเดือนกันยายนเราใกล้ที่จะสิ้นปีปฏิทินสากลกันไปทุกวันทุกวันนะครับเราก็อยู่ในช่วงของเดือนซอฟัรเดือนที่สองของปฏิทินอิสลามวันนี้ก็เป็นตอนต่อของเมื่อวานนะครับใน อี พี ในตอนที่แปดร้อยหกสิบหกพี่น้องเมื่อวานยาวนิดนึง หกเจ็ด นาทีเนื่องจากเป็นเรื่องที่มีความสำคัญวันนี้ก็สำคัญต่อเนื่องนั่นก็คือการมารยาทนะครับอิสลามเป็นมีเรื่องของมารยาทมารยาทคือหนึ่งในในความศรัทธาเพราะฉะนั้นมารยาทไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีมารยาทนะครับในการทำเช่นนั้นนะครับมารยาทในการให้และตอบรับสลามเมื่อเรารู้แล้วว่าเมื่อเราทราบแล้วว่าการให้รับและรับสลามนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มีความสำคัญเราก็มาดูวิธีการเงื่อนไขนะครับไม่ใช่นึกจะให้ก็ให้ไม่นึกจะทำอะไรก็ทำไม่ใช่นะครับพี่น้องก็เตรียมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องของเราได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความสำคัญยิ่งใหญ่นี้อย่างถูกต้องเอาละครับเป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับเลยครับพี่น้องหนึ่งการเผยแผ่ศาสนาการสลามนั้นเท่ากับเป็นการเผยแผ่ความรักอันนี้เป็นหะดีษการที่เราให้สลามเท่ากับการกำลังเผยแผ่ความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่คนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามทีอย่างที่สองพี่น้องการให้สลามนั้นเป็นการลดความโอหัง นะครับเป็นการลดความโอหังและคนที่ให้สลามด้วยการกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมเขาจะได้สิบผลบุญและการที่เขาจะกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เขาก็จะได้ผลบุญถึงสามสิบผลบุญแค่เราพูดเพิ่มไปอีกสองประโยคเราก็จะได้ผลบุญถึงสามสิบผลบุญนะครับอย่างที่สี่นะครับพี่น้องสุนนะในกล่าวกล่าวสลามแต่เป็นวาญิบนะฮะเป็นสุนนะที่จะกล่าวกับคนที่รู้จักและไม่รู้จักไม่ใช่กล่าวให้เฉพาะกับคนที่เรารู้จักเท่านั้นนะครับและผู้ที่ดีกว่าคือผู้ที่ให้สลามก่อนอันนี้โดยอบูดาวุดและอิหม่ามอะห์มัด ผู้ที่ให้สลามก่อนเพราะฉะนั้นเจอกันใครจะเป็นคนที่ดีกว่าดูจากการให้สลามก่อนนะครับเอาละครับมาดูพี่มารยาทเด็กต้องให้สลามผู้ใหญ่คนที่มีอาวุโสน้อยกว่าโดยมารยาทแล้วต้องให้สลามกับคนที่ผู้ใหญ่กว่าไม่ใช่มีตำแหน่งมากกว่าบางคนโอ้โหเป็นยังเด็กแต่มีตำแหน่งมากกว่าให้สลามใครไม่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยบกพร่องพี่น้องอย่างที่สองคนที่เดินนะครับควรให้สลามกับคนที่นั่งเขานั่งอยู่เราเดินมาให้สลามกับเขานี่อย่างที่สองคนกลุ่มที่สามคนน้อยกว่าย่อมต้องให้สลามกับคนที่เป็นกลุ่มที่มากกว่า ข้อที่สี่ผู้ที่อยู่บนยานพาหนะควรให้สลามกับผู้ที่นะครับนั่งอยู่ทางทางทางเท้าทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ทั้งสิ้นเลยนะครับพี่น้องพี่น้องจำและเอาไปสู่การปฏิบัติยังมีอีกครับอย่าเริ่มต้นให้สลามกับคนต่างศาสนิก ให้สลามกับคนที่เป็นคนต่างศาสนิกไม่ได้แต่เมื่อเขาให้สลามมาเราก็ตอบเพียงสั้นๆว่าเอาว่าอะไรกุมนะครับอย่าไปตอบยาวนะครับอย่าไปต่อด้วยดูอาหากเพื่อนต่างศาสนิกให้สลามเราก็ตอบว่าอะไรกุมอันนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเลยนะครับถือเป็นหะดีษซอฮีฮ์หรือจะไม่ตอบก็ได้ไม่เสียเป็นมารยาทนะครับแล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีครับกับเขาไปนะครับจากนั้นไม่อนุญาตนะครับให้กล่าวรับสลามด้วยคำว่าอะไรกัสสลามเพราะนั่นเป็นการสลามให้กับคนตายนะครับเวลาเราไปเยี่ยมมาหยัดเตรียมคนตายนะครับที่กุโบร์เราจะใช้คำว่าว่าอะไรกัสสลามเพราะนั้นเราจะกล่าวคำนี้ด้วยกับคนที่มียังมีชีวิตอยู่ไม่ได้จำเลยนะครับจากนั้นพี่น้องไม่อนุญาตให้กล่าวสลามตามแบบยะฮูดีและนัสรอด้วยการโบกมือและให้สัญญาณด้วยนิ้วมือนะครับไม่พูดไม่จาอย่างเงี้ยเจอเป็นการทักทายพวกนี้ยะฮูดีและนัสรอเขาใช้แต่ของเราเป็นการให้สลามนะครับจะยกมือได้แต่ต้องให้สลามด้วยนะครับอนุญาตให้จูบมือของผู้ที่อาวุโสกว่า เป็นผู้รู้หรือผู้ที่มีเกียรติเพราะฉะนั้นการที่มีใครมาสลามและจูบมือนะครับเป็นการยกเกียรติของเราเลยเขาให้เกียรติเราเพราะนั้นเราอย่าไปกระยิมยิ้มย่องนะครับพี่น้องอย่าไปกระยิมยิ้มย่องเพราะอัลลอฮ์ยกเกียรติให้กับเราจากนั้นไม่อนุญาตให้ตอบรับการมาเยือนในสภาพยืนด้วยการนั่งตอบรับ มันหมายความว่ายังไงครับไม่อนุญาตให้ตอบรับผู้มาเยือนที่อยู่ในสภาพยืนด้วยการนั่งตอบรับเมื่อเขาเดินมาเขายืนเราก็ยืนที่จะให้สลามเขานะครับยืนให้สลามให้เท่าเทียมกันไม่ใช่ทำเป็นใหญ่อะสลามก็สลามเป็นการเป็นการเสียมารยาทนะครับแล้วจะไม่มีการให้สลามกับคนที่อยู่ในส้วมในห้องน้ำ และถ้าเขาไม่รู้เขาให้สลามนะครับไม่ควรเลยถือเป็นมักกะโรอย่างแรงเลยที่คนอยู่ในส้วมกำลังนั่งถ่ายหรือกำลังอยู่ในห้องน้ำแล้วตอบรับสลามเรานิ่งเฉยเลยครับพี่น้องเรานิ่งเฉยแต่ถ้าเรารู้ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำเราก็ไม่ควรที่จะให้สลามกับเขาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คือสิ่งที่จะต้องนำมาปฏิบัติพี่น้องครับยังไม่จบครับยังมีอีกเยอะก็ต้องขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ครับเมื่อมีใครฝากสลามผ่านมาบุคคลหนึ่งซุนนะห์ให้กล่าวตอบว่าวะอะลัยกันวะอะลัยฮิสสลามนะต้องตอบรับแล้วก็เอาไปฝากอย่าไปทิ้งกลางทางนะครับบางทีลืมนะครับนึกได้ก็ต้องบอกเลยโอ้คนนั้นเขาฝากสลามถึงท่านนะนะครับข้อสิบสี่ซุนนะห์ให้กล่าวสลามขณะเมื่อจะเข้าหรือออกจากบ้านจะเป็นบ้านของตัวเองหรือบ้านของคนอื่นก็ตามจะต้องให้สลามเพราะอย่างน้อยมาริกัตให้กับมาริกัตไม่มีใครก็ให้กับมาริกัตนะครับจากนั้นการสลามเวลาเข้าบ้านจะนำพาบารักัตนะครับจากอัลลอฮ์มาสู่บ้านหลังนั้น นะครับการที่จะเข้าบ้านให้สลามพี่น้องจะเป็นการนำบารักัตเข้ามาสู่บ้านหลังนั้นสนับสนุนให้กล่าวสลามเมื่อจะเข้าจะออกจากจากการพูดคุยหรือชุมชนนั้นๆนะฮะแล้วเข้าไปชุมชนไหนนะครับก็มีสุนนะให้กล่าวสิ่งต่างๆเหล่านี้และการให้สลามนั้นจะต้องมีเสียงไม่ใช่นึกในใจเสียงพอประมาณไม่ใช่ตะโกนลั่นและก็ไม่ใช่เงียบจนไม่ได้ยินนะครับแล้วการตอบรับสลามเป็นวาญิบคือวะอะลัยกุมุสสลามสุนนะให้ส่งแขกมาเยือนจนถึงประตูบ้านหรือจนกว่าเขาจะออกนะจนกว่าเขาจะออกไม่ใช่พอแขกมาบ้านแล้วก็เขาจะกลับก็ปล่อยต้องเดินไปส่งเป็นมารยาทที่ดีแล้วก็ให้สลามซึ่งกันและกันนะครับและที่สำคัญ นะครับเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทักทายบุคคลที่ท่านยังไม่รู้จักชื่อของท่านจะถูกเรียกว่าโออับดุลลอฮ์คือบ่าวของอัลลอฮ์พี่น้องครับทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัตินะฮะเป็นเป็นซุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นมารยาทในการให้สลามและรับสลามนะครับวันนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์